ยังว่า โอ้ จะเป็นตาหน่ายคนผู้มื้อ บ่จักผิดจักถูก จักดีจักชั่ว หากว่าเป็นคนดี เพิ่นว่าเด้
เฮ็ดหน้าที่พลเมืองดี
โอ้ย ตะกี้บ่มีพวกหมู่นี้ดอก ศาสนาอยู่มาได้ 2,500 กว่าปีเนาะ ฮะ เพิ่นก็ตรวจสอบของเพิ่นด้วยกรรมนี่ล่ะ ด้วยพฤติกรรมอยู่นี่ เอาแม่ คันเฮ็ดบ่ดีไผสิให้อยู่ เอา ลองเบิ่งเด้อ
ธรรมชาติตัวนี้มันสิแบ่งแยกออกเองบ่คะหลวงตา
แบ่งแยกออกเองอะแม่ อยู่นี่คันผู้ใดบ่ปฏิบัตินี่อยู่บ่ได้ สึกไปหมด
เขาบ่ฮู้หม่องนี้หรอกเนาะค่ะ
บ่ เพราะว่าคนบ่ได้ฝึก คือจั่งพวกพระมาอยู่นี่ น้อยใจหลวงตาก็มี ฮะ เฮ็ดเวียกงอกๆ ว่าซั่น ฮะ หลวงตาบ่เว้านำอีหยังซั่น จะบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดเพื่อผู้อื่นนี่น่ะ
แม่น
ที่จริงเฮ็ดเพื่อเจ้าของมันน่ะ การทำดีทำอิหยังก็ได้ คือจั่งหลวงตาก็ซั่น กูก็เฮ็ดกุฏิให้ผู้อื่นจั่งซี้ มันก็สิว่าโพดโธ่บ่กูก็ซั่น ฮะ แม่นบ่
มันมองบ่เห็นเด้ค่ะหลวงตา
ก็เพราะมันโง่น่ะจ้ะ ฮะ
บางเทื่อก็ด้วยเจตนาก็อยากมาฝึกมาปฏิบัติ เจตนาดีนี่แหละ แต่ว่าพอเฮ็ดไปมันก็น้อยใจจั่งซั้นจั่งซี้ เราสิแก้ตัวนี้ได้
คันน้อยใจปุ๊บขึ้นมาบัดนี้ แม่นหยังล่ะสิเกิดขึ้น ความอาฆาตพยาบาทลุ่มเลย กิเลสนี่อีหลี
เปิดช่องเลยติเจ้าค่ะ
จะเครียดขึ้นมาเลย ดีหมด อัตตาเต็มที่เลยเจ้าของ ที่จริงการทำเพื่อผู้อื่นนี่คือการทำลายอัตตา
แม่น
ทำลายตัวตนเจ้าของ แม้แต่การให้ทาน เห็นไหม การทำเพื่อผู้อื่นเนี่ย แต่เขาบ่คิดว่าการทำสิ่งหมู่นี้แหละ เป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุด ฮะ การทำเพื่อคนอื่น เขาไม่คิดว่าจะมีคนอย่างนี้ไง เข้าใจไหม ฮะ
สติปัญญามันบ่ละเอียดพอที่
ไม่มี เขาบอกไม่มีหรอกคนเสียสละ
วันนี้ก็เป็นโอกาสดี
แต่ที่มันทำบอกมันทำเสียสละนั่นน่ะ
ก็จะได้มาฟังธรรมจากหลวงตาด้วยนะคะ
ฮะ มันสร้างวัดกี่วัดวะ มันทำกุฏิกี่หลัง ที่พูดถึงนะ เนี่ยสังคมเราเลยป่วย เราเลยอยากให้รู้ว่า พวกเราจะแก้ไขกันยังไง บทเรียนมันน่ะนะ โอ้ย ทิ้งครอบครัวมาบวชนี่นะ มาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลา อดหลับอดนอน ผ่อนอาหารกูเนี่ย น้ำหนัก 87 เหลืออยู่ 40 กว่าโลอะ ฮะ
ก็ยังถิ่มมาอยู่ ก็จักสิมาเอาหยังเนาะค่ะ
ใช่ แม้แต่ชีวิตก็ยอมเพื่อจะให้มันรู้จักธรรมะตัวเนี้ย ฮะ แล้วจะหวนกลับมาเอาอะไรอีก ฮะ ฮะ หลวงตาเคยพูดให้ฟังเพื่อให้ข้อคิดเฉยๆไม่ใช่อวดว่าตัวเองรวยตัวเองมีอะไรหรอก หมายถึงว่าหลวงตาเนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ย ก็พออยู่ได้อยู่มีอยู่มีกินอยู่จริงไหม ก็มีกิจการเป็นของตัวเองอยู่ ไม่ต้องไปรับจ้างใครประมาณนี้ ฮะลูกเมียก็มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่เราอยู่ในครูบาอาจารย์อยู่กับครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นเนี่ย มานาน เมื่อก่อนขับรถจากบ้านเนี่ยมาจังหันเนี่ยคิดดูกูขับรถจากเชียงใหม่นะ มาจังหันหลวงปู่นี่ทันนะ ไกลมากเลยนะ ขับรถตะเวนหาครูบาอาจารย์ทำบุญนะ ตอนไปบวชนะ ที่เล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ คนเรากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะด้วยผลบุญเนาะอานิสงส์ที่ตัวเองทำ นะ แต่ถ้าไปเล่าเรื่องของคนอื่นเนี่ยหลวงตาไม่เล่า เพราะว่าถ้าไปเล่าของคนอื่นเนี่ยหมายถึงเราไม่รู้แจ้ง มันจะผิดพลาดได้ จริงไหมเพราะเราไม่รู้จักว่าเขาดีเขาชั่วเขาผิดเขาถูกอะไรเราอย่าไปตัดสินเลยเพราะเราไม่รู้แจ้ง ถ้าเราพูดเรื่องของตัวเองเนี่ยเรารู้ตัวเองดี จริงไหม เราเป็นยังไงเราก็รู้นี่จริงไหมตอนนี้มัน นักปฏิบัติธรรมเนี่ยมาฝึกมาขัดมาเกลาตัวเองนะ ฮะโอ้ยมันไม่รู้หรอกว่าไปอดข้าวอยู่ในถ้ำเนี่ยมันเป็นยังไงน่ากลัวขนาดไหนไปอยู่คนเดียวปี2 ปีเนี่ย ฮะ เอาชีวิตเป็นเดิมพันนะไม่ทั้งงูทั้งอะไรสารพัดสัตว์ร้ายนะหลวงตาเนี่ย ไปอยู่ภูพานเลยนะอยู่ถ้ำหนึ่งนะ ฮะ ไปอยู่เกือบ3 ปีอะ เดินลงมาจากถ้ำเนี่ยนะ เกือบ3 กิโล4 กิโลอะ 2-3 วันเดินออกมาฉันมาบิณฑบาตฉันกับชาวบ้านเขา ฮะ หนหนึ่งแล้วก็รีบเก็บกับเข้าขึ้นไปอยู่ถ้ำไม่ได้คุยกับใครใครจะตามไปหาเจอ ฮะ เพราะอะไรล่ะ เพราะการบำเพ็ญสมณธรรมนี่ต้องอาศัยกายวิเวกจิตวิเวก ฮะ เดินตามแนวพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่น ฮะ เอาชีวิตนี่เป็นเดิมพันนะ จริงไหมมันถึงสวนกับโลกไงโลกเขาก็มีแต่แสวงหา วัตถุจริงไหมอันนี้แสวงหาสิ่งที่ไม่มีตัวน่ะ หรือเรียกว่านามธรรมอ่ะ ฮะ เอา ถ้ามองแบบโลกใช้เหตุผลทางโลกเอาเป็นไปไม่ได้ จริงไหม มันเป็นไปไม่ได้มึงก็ไปสืบดูดิกูอยู่ถ้ำนั้น 3-4 ปีอย่างเงี้ย ฮะมันก็ยังเหลืออยู่นี่ร่องรอย ฮะ เกือบใช้เวลาเกือบ30 ปีนะที่หลวงตาปฏิบัติธรรมมา เอาชีวิตแลกมาเลยนะ เอาชีวิตทั้งครอบครัวตัวเองนะ
ลมมันเป่า
จริงไหม ฮะ ยอมแลกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อธรรมะเนี่ย ฮะ ฮะ เมื่อสมัยก่อนศรัทธาไม่ศรัทธามึงเชื่อไหม เนี่ยหนองผือนาใน สมัยนั้นไม่มีตังค์เลย หลวงตาก็เป็นพระบวชใหม่ อยากไปร่วมงานเพราะเกิดศรัทธาอย่างมาก งาน 105 งาน 50 ปีหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นตายครบ 50 ปี ปี 2142 หลวงตาไม่มีเงิน สมัยก่อนเจ้าอาวาสเขา อาจารย์เขาก็นั่งเบนซ์นั่งอะไรอย่างเงี้ยเขามีบารมีลูกศิษย์เขาเยอะไง เจ้าหลวงตาเป็นพระบวชใหม่ ท่านก็ไม่สนใจบอกว่าถ้าอยากไปก็ไปเอง เราก็ต้องเดินไป เนี่ยหนองผือนาในอำเภอพนานิคมอ่ะ มึงว่าใกล้เลยกับร้อยเอ็ดอ่ะ เพราะอยากไปเห็นที่อยู่หลวงปู่มั่น ไปร่วมงานหลวงตามหาบัวหลวงปู่ลีหลวงปู่เจ้าไปหมดในสายกรรมฐานเราก็อยากไปเจอ อยากไปเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจเราศรัทธามาก ทีนี้เราไม่มีเงินเราก็ต้องไปบ้าน แม่เราก็ไม่มีตังค์ เราไปกราบแม่ยกมือไหว้แม่ โยมแม่เอ้ย หลวงตาเนี่ย ลูกอยากไปงานหลวงปู่มั่น แม่ไปยืมเงินให้รู้ไหม ไปยืมเงินชาวบ้านได้400จำได้เลย เหมารถให้ ไป เหมารถปิกอัพเนี่ย สมัยนั้นก็400ก็เยอะนะ
ตอนนั้นหลวงตาอายุเท่าไหร่เจ้าคะ
30 กว่า ไปก็ไม่มีที่นอนไว้นะนอนทางจงกรมอ่ะในวัดป่าหลวงพ่อเต็มหมด นี่คือความศรัทธาไปถึงเนี่ยไปเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ไปร่วมงานนี่เหมือนจะเหาะเหินเดินอากาศได้เพราะความศรัทธาเรา เกิดปีติเกิดเอิบอิ่มไม่โอ้โหนะ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ไปอยู่ แค่ไปอยู่ในวัดหนองผือนาในเนี่ย มันส่งกำลังใจให้มากมายมาก
แค่เห็นงั้นเหรอเจ้าคะหลวงตา
ใช่ แค่เห็นแค่กุฏินะ เมื่อก่อนไปได้ชานหมากหลวงปู่นี่ต้องเอาหนังยางรัดเนี่ย ใส่อังสะเนี่ย ฮะ ไปอยู่ในป่าในเขาเนี่ยเพราะหลวงตาเป็นคนกลัวผีไง <laughs> ฮะ ขนาดนั้นนะ ไอ้ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยหลวงตาเนี่ยไม่ใช่วัดหลวงตานะ วัดเพื่อน วัดเนี้ย สำนักสงฆ์เนี้ย ตั้งมาแต่พ.ศ. 2526นะ ไม่ใช่เพิ่งตั้งนะ จะบอกให้ แต่เป็นที่ภาวนาพระไปมาไปไปมาไง มันเป็นสถานที่แบบเร้นลับสัปปายะ เมื่อก่อนน่ะคนจะกลัวสถานที่ตรงนี้พระอยู่ประมาณ ปีหนึ่ง2 ปีก็ไปเดือน2 เดือนก็ไป คือมัน คนไม่เข้าวัดคือมันเป็นสถานที่ปราบเซียนมากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เมื่อก่อน มันไม่มีบ้านนี้นะ บ้านเริงสีดานี่เพิ่งมีนะ จะบอกง่าย อันนี้เขาย้ายออกมาอยู่ตาม ไร่นาเขานะ เมื่อก่อนเขามีแต่บ้านหินสูงเนี่ย จำไหม ทีนี้เพื่อนที่มาอยู่เนี่ยเขาเห็นสถานที่ตรงนี้ดีเขาเลยเป็นนิมนต์หลวงตามาเจ้าอาวาสคนที่อยู่อาจารย์แขกเนี่ย ฮะ แกก็บวชมาประมาณเกือบ30 พรรษาหรือ30ก็ไม่รู้ แกนิมนต์หลวงตามาตั้ง6 ครั้งแล้วหลวงตาค่อยมา5 ครั้งแรกหลวงตาไม่มาเลย ครั้งที่6ค่อยมา มาที่นี่ แกก็บอกว่า วัดนี้ ไม่มีใครอยู่ได้นอกจากอาจารย์ศิลป์ วันนั้นมาก็ต้อง มาเกือบ50 คนมั้ง จริงไหม อีเจิ้นก็มาด้วย มาก็เรามารับมอบกันอยู่นี่แหละ ฮะ ครั้งที่6ฮะ ครั้งที่7หลวงตาค่อยรับปากรับเอาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เพราะหลวงตาว่ามันจะแบกรับภาระเยอะมาก วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ มันสารพัดที่จะ ท้าโถม ใครบวชมาใครอยากมาอยู่อย่างเงี้ย เราอยู่คนเดียวไม่สบายกว่าเหรอ จริงไหม โอ้ยเราไปอยู่กับต๊อบเล็กๆในป่าอยู่คนเดียวสนุกกว่าจริงๆอยู่คนเดียวก็ไม่เดียวได้
เขาเอิ้นอิหยังคะหลวงตาเหตุปัจจัย
ใช่
มันให้มาเป็นแนวนี้
ใช่
แต่เราก็เลือกบ่ได้นะคะ
เลือกไม่ได้เลยหลวงตามาอยู่นี่ก็มาอยู่กัน สิตอนแรกมา2 คนพระเนี่ยมาอยู่กับครูบาดล ผู้หญิงก็2 คนมีอีเจิ้นกับอีพึ่ง ขึ้นมาอยู่นี่ส่วนหนึ่งก็อยู่สำนักสงฆ์ห้วยหลวง มาอยู่ลำบากมากเขามันเป็น อะไรล่ะต้นพยุง เนี่ย
พวกลักกัดพยุงกัน
ตอนนั้นกำลังหนากำลัง
ยิง ปืนกันอ้อมเขาอยู่
ต้นพยุงนะถึงขั้นเอาปืนมาขู่นะ ยิงปืนเลยนะ
กลับไปบิณฑบาตลบมานี่ล้มละ
ตัดโอ้เขามาตัดต้นพยุงเนี่ยเพราะว่าเขาลูกนี้มันมีแต่ไม้พยุง
มันสิบ่เหลือแล้ว
คิดดูนายทุนกับพวก ตัดไม้น่ะมันจะลบขนาดไหนเขาอยากให้หนีอ่ะ เราถึงว่าโอ้ยสารพัดที่เขาจะแจ้ง เห็นไหม ไม่อยู่ง่ายๆจนโยมนี่นิมนต์หลวงตาหนีนะเขากลัวเราอันตรายไง ฮะ
คราวเดียวกลางดึกเสียงปืนดังละ
เขายิงนี่ต้ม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 เลยนะเพื่อจะ
เออ ขู่
ขู่ กลางคืนมาเนี่ย
คราวเดียวหอบกันเนี่ย
นะ
ไปนั่งอยู่ลานเนี่ยคราวหนึ่งเสียงปืนดังหอบกันมาอยู่กุฏิ
จนต้องเอาทหารน่ะมาเฝ้าอ่ะ เนี่ยมานอนเฝ้าอยู่เนี่ย ทุกคืนน่ะทหารมานอนเฝ้าหลวงตา
แม่น
เพราะพวกทหารตอนนั้น
ไปนั่งอยู่บ่ดีก็ตื่นกับทหารบัดนี้
เขามาตั้ง ฐานอยู่เนี่ย ฮะ
ทหารก็ไปซุ่มเด้
ทหารเขาก็มาซุ่มของเขาอะนะ ขนาดนั้นเลยดิ ไม่ใช่อยู่ง่ายๆดิ ทีนี้ก็ต้องมาเอาชนะเขา ไม่ใช่เอาชนะทางอื่นเอาชนะด้วยความดี
อยู่หลังเขาบ่
คือเราต้องเข้ากับชาวบ้านเขา คือให้เขามีส่วนร่วม คือวัดนี้ไม่ใช่วัดของหลวงตานะเป็นวัดของทุกคนที่จะมาใช้ประโยชน์ร่วมกันทำยังไงเขาจะมีส่วนร่วมกับเรา เราก็จะทำ จัดตอนแรกปลูกป่า
ปลูกป่า
ฮะ ปลูกป่า ฮะ ฮะ
ปลูกป่าเลี้ยงโรงทาน เฮ็ดบุญอยู่เรื่อย
ใช่ ก็ชวน
ให้ชาวบ้านขึ้นมา
เพื่อนๆ เพื่อนเก่าที่ยังไม่บวชที่มีตังค์หน่อยอย่างเงี้ย ฮะ มาทำการปลูกป่าเอาอาหารมาเลี้ยงเขาเอาหน่วยงานข้าราชการเอาชาวบ้านเข้ามา ฮะนี่ ทำไปทำมาเขาก็เริ่มเข้าใจ เขาก็เริ่มว่า มีส่วนร่วมเขาก็เป็นเจ้าของกับเรา เห็นไหม ค่อยๆคลายออกคลายออก ไม่ได้อยู่ง่ายๆนะ นี่ที่มาของ หลวงตาสิ้นคิดนี่ลำบากมาก ฮะ
แต่กี้สิติดกล้องวงจรบ่คะหลวงตา
ใช่มีโยมเสนอว่าจะมาติดกล้องวงจรปิดรอบเขาให้หลวงตาก็เลยว่านั่นไม่ใช่แก้ปัญหา จริงไหมถ้าติดกล้องแล้วไปเห็นเขาตัดเนี่ยไปแจ้งจับเขาเนี่ย ลูกเมียเขาจะลำบากไหมเพราะชาวบ้านเนี่ยเขาแค่รับจ้างจริงไหม ฮะ ชาวบ้านนี่แค่รับจ้างนะ แต่นายทุนน่ะ ฮะ นายทุนกับ พวกอยู่เบื้องหลังอ่ะ ต่างหาก ไปจับชาวบ้านน่ะ ลูกเมียเขาล่ะ เขาได้โอ้ยทีละ1,000 บาท500อย่างเงี้ยเขาก็เอาแล้วบ้านนอกอะนะ เราทำยังไงจะนั่น เราก็เลยวาง ให้เพื่อนเนี่ย มาทำงานร่วมกัน ก็คือ บางทีก็เอา ผ้าห่มเอาเสื้อผ้าเขาไปแจกในหมู่บ้าน นะ ซื้อของไปแจกเขาซื้อข้าวสารบางทีก็บ้านไหนไม่มีตังค์ก็ให้เพื่อนเนี่ยเอาตังค์ไปแจก เพื่อช่วยเหลือครอบครัวเขา นะ ก็แล้วก็เข้าถึงเขาแล้วก็พยายามอธิบายเขาฟังว่าอย่างนี้อย่างนี้นะมันไม่คุ้มเราไปตัดป่าไม้เห็นไหมเรารักษาป่าไม้ขนาดนี้ นะ อย่าเผานะอย่าอะไรประมาณเนี้ยอย่าไปตัดเลยมันไม่คุ้ม ไว้ให้ลูกให้หลานเราได้ ดูหน่อยให้มีเหลือหน่อยเราก็พยายามเห็นไหมพอเราเข้าถึงเขาเขาเข้าใจ
แต่ว่ามันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยค่ะ
ใช่ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะ
<chuckles> ระยะเวลาของ
ใช่ใช้เวลาระยะเวลาและใช้ทุนมหาศาลด้วย ใช้งบประมาณ โดยต้องร่วมกันกับเพื่อน เพื่อนหลวงตาเนี่ยเมื่อก่อนหลวงตาไม่บวชเราก็ไปขอทุนเขา ขอทุนเขาคนละแสนคนละ หมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยก็เอามาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อจะรักษาป่าไม้ตรงนี้วัดตรงนี้ ฮะ เห็นไหม ก็กว่าจะหาทุนปลูกป่าเนาะ มันก็ใช้ทุนมหาศาลเหมือนกัน
แต่ส่วนใหญ่เขาก็สิบ่เห็นครูบาอาจารย์ในมุมนี้เดะค่ะหลวงตา
ใช่เขาไม่เห็นมุมนี้ที่เราทำ
บ่เห็นในมุมนี้ที่เฮ็ดหรอก
ฮะ
กว่าสิสร้างขึ้นมาได้เป็นวัดวัดหนึ่ง
ใช่ กว่าจะเป็นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อยู่ในปัจจุบันเนี่ย ฮะ บางทีเนี่ยจนท้อ ฮะ คนเนี่ยหนีไปหลายคนแล้วที่กลัวอันตราย ฮะ
พวกหาเรื่องใส่ก็ตะพึด
ใช่ แจ้งความสารพัดหาเรื่อง นะ ที่เพราะว่าหลวงตาเนี่ย ไม่มีตังค์ ไม่มีเลย พอทีเนี้ยเราก็ พอจะสร้างตรงนี้เราก็ต้องหาเพื่อน ที่คนที่รู้จักมักคุ้นกันตั้งแต่เป็นโยมไง เฮ้ยมึงช่วยกูนะ คนนี้100,000คนนี้50,000คนนี้10,000คนนี้5,000อย่างเงี้ยรวมกันมา ก็ทำขึ้นเล็กๆน้อยๆ เพราะเงินเนี่ยมันต้องสร้างวัดเนี่ยมันไม่ใช่เงินน้อยเลย อย่าไปว่า 20 หรือ 50 ล้านเลยเนี่ย ทำวัดป่าบ่อน้ำเป็นร้อยล้านแล้ว อย่างหลวงปู่ทำวัดผาน้ำย้อยเนี่ย 20,000 ล้านนะ เนี่ยวัดผาน้ำย้อยเนี่ย หลวงปู่พูดเอง หลวงตาก็อยู่ด้วย คิดกว่าท่านจะทำได้นะ ตอนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว มีเงินเข้ามหาศาล อบต.ก็ไปเก็บรถค่าเช่ารถอะไรสารพัด เห็นไหม มีประโยชน์ต่อชาวบ้านชุมชนมากมายนะ เขาไม่เห็นตัวนี้หรอก ตัวหลวงตาก็เหมือนกัน เมื่อก่อนเนี่ยนะ อยู่กับต๊อบ ฝนตกเนี่ยนั่งยองๆ ฝนสาดลมพัดมาเนี่ย ไม่มีใครเห็นหรอก ฮะ ทีนี้มันคนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ฮะ เพราะว่าเนี่ยมีคนมาถ่ายหลวงตาอย่างนี้แหละ หลวงตาไม่ได้มาถ่ายตัวเองมาเล่น TikTok นะ หลวงตายังไม่รู้เลยซ้ำว่าไอ้คนที่เอาหลวงตาไปลง TikTok นั้นเป็นใคร จริง ตอนนี้รู้เป็นบางคนแล้ว เขาอยากเอาไปลงก็เอาไปลง เขาขออนุญาต ตอนแรกเขาเอาลงไม่ได้ขออนุญาตนะ เพราะไม่รู้จัก ใครอยากจะดังอ่ะ เหนื่อยจะตายไป ฮะ ตอนนี้มีคนมาเห็นไหม
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
พอมีคนมาอยู่
พามาแหวกทางจักหน่อย
มาทีเนี้ยเอามาประเคนซะ กูจะได้ เดี๋ยวมันเปลี่ยนใจเอาคืน
หลวงปู่คืออารมณ์ดีค่ะ หนูก็มักแบบนี้เนาะ
บอก
บุญญาบารมีหลวงพ่อ แผ่กังวานให้อีสานได้ร่มเย็นเป็นที่พึ่งทางใจและกาย ให้อบอุ่นหลายบ่ย้านทุกข์ยากปากหมอง